สวัสดีครับสวัสดีค่ะ my name is ทิพมาต์เลมเลืออยู่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์สร้างทรงนิสสุรรัฐไร้เสน่ห์ความอะไรนะความรู้สึกความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวครน,นี้นะคะบัตรนี้เหรอคะความรู้สึกนี่เหรอคะมาลายหายซิ้นไปแล้วค่ะ,นนะ,คะไม่มีแล้วค่ะไม่เหลือแล้วค่ะโดนเททิ้งไปแล้ว He died. Because feeling from this person give to this man from the past, yeah, because he done that cheating, and go have the third party and spend money with the people and lied to them and don't don't care about this person, yeah, about supporting or help. Don't care and see what happened. This person is really loved to, um, they really um, look after them. Very good. But then um, they don't care. See? They don't care. See anything? Oh, I'm going to give. Oh! The person in the family. Going to give some help or not? Help? No help? Help? No help? Help? No help? Girl, just walk away. ต <c oughs> อนสตีนภาษาเขมรได้ไหมภาษาสุรินเขมรสุริเเรนเ้อภาษาอืไรบ้างทำไหมเดี๋ยวจโอ้ยไม่ออกอย่างเพื่อไม่มีใครเข้าใจเรานี่ก็ความรู้สึกมันเอาขึ้นมาไม่ได้แล้ว feeling can t take it back cannot take it back anymore it's gone forever ถุยไปเริ่มเลยเนี่ยเสียดายไหม ใครจะมารักหรือวางดีกับเราขนาดนี้นนนนนนมไม่มีอะแล้วทําให้เสียความรู้สึกใช่ไหมอยู่ทําทำไมทําไมละ่ะ <c> แ <oughs> ม่นโวใครอยู่ยก็อยู่เด้อใครไปเด้อใครเมื่อเด้อใครเมื่อกรุงเทพฯหาดใหค่ใครจะอยู่ก็อยู่นะคะ good City. Good ไอแอมก็จะเป็นคอร์ส t ินกะ็ค to เห็นไหมเซรัยเนาะ กขาหวังดีคือเขารักทำทุกอย่างในบ้านด้ยวยความคือ free charge s e r v i c ในบ้านคือทำหมดทุกอย่างก็คืออกวัยบ้านของเขาสัาพาือํทำทุกอย่างนเนี่ยเนาะคนแบบนี้มีที่ไหนเลยนะแล้วแบบทำเขาเสียความรู้สึกคนจะคิดว่ายังไงก็คือไม่ไปไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายก็อะไรก็จะคิดได้ใช่ไหมเชื่อปวันข่าวใช่ปะตัดทุกวันตัดทุกวันตัดทุกวันใช่ะปะอืม everything c a n c h a n g e first time second time f o r g i v e n i s f o r g e n e s s oh forget me again please again please again please สิบปีผ่านไปเออเนาะแต่มันก็ตัดยากเนาะความรู้สึกเรากนเนาะ <laughs> แต่แต่ถ้าไม่เคยไปนอนกับใครนี่ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าไปนอนกับคนอื่นปุ๊บเรารู้รู้นะอาจจะเคยกับทำต่ว่าเราไม่รู้ไงเราไม่รู้แนละ้วไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันเห็นอยู่ งี้นั่นคือโ <No. S 1> นะ่เวสษฐาแล้าเห็นแบบนี้นะอยู่ตรงหน้านะโนงให้ได้ยกขึ้นแล้วก็ทิ้งไปเถอะไม่มีค่าอลไรพวกเนี้ยคนแบบเนี้ยอย่าไปให้ค่าเขาอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ค่า It t e r e s nothing to you the person Okay just throw them away from your life เข้าใจไหม ไปเอาเลยเอาไปสงเงยเยบเยดายนะคือความรู้สึกโคตรระเไดายเลยเธอเอ้ยชีวิตนี้เธอทั้งชีวิตนะไม่มีทางเลวที่เธอจะหาบุคคลแบบดีขนาดนี้นะอันนี้คือเราเราเรื่องในไพ่นะเขาไม่ได้ว่าพี่สุดหล่อนะอืมถ้าพี่สุดหล่อเป็นแฟนหนูนะเราทำกันแบบนี้นะโอ้โหเผื่อ ที่จะมาหาักอกหนูนะไม่ต้องมาขอเป็นแฟนนะจะบอกให้นะไม่นะโยกครับพวกเออนี่นะแล้วใครชอบใครก็อยา่าอย่าไปทำเขานะ <laughs> เขาเนี่ยเขารักมากเลยแต่อย่าให้เขาเททิ้งนะ <laughs> ความรู้สึกเทวว้คือไปเลยไอ้ต้นแก่ไอ้ต้นเกยติดเ t ะเตะเต t เตเตะเตไอ้ต้นเกเต Hello babe, how are you can you speak English Hello, hey! เ hey, ฮ้ยหันมาสิบวยเฮ้ยหุ่ยเงเฮ้ยย่าหันมาด้วยสวัสดีกินข้าวยังโอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนข้าวเลยอย่าเพิ่งกินนะอย่าเปลี่ยนให้ใหม่มันโบดมันโกรนี่ไงเสรีความรู้เสพเพราะสิ่งนี้กับการกระทช่าง ส,ส,สั่งเศร้าหรือเขาอยากจะเจจรจาใช่ปะ่ะแต่ว่าไม่เกิดผลอาจจะเป็นเจรจาเรื่องเรื่องที่ผ่านมาใช่ปะ่ะขอปักเปลี่ยนเรวเองยัไไ้ไงอะไรเงี้ยปักปุงไม่ it's too late now man is can we can t get back each other no more because w e o e done it's terrible very very terrible h e p your ass to the b o าคุยกันนก่น hello วิ้หลอในเ,เองอ่ะเจ้าชู้ในเองอ่ะเนี่ยเขาเป็นดีกับสิ่งที่ผ่านมาที่แบบอมีรักคนอื่นอนะไรเนาะแล้วเมื่อคืนนี้กันนะอะไรเงี้ยสัญญาที่ผิดสิ่งข้อสามมานะอย่าเอาเลยคนผิดสิ่งข้อสามอ่ะอย่าเอาเก็บเข้ามาในชีวิตน,นะคะในบารมีบารมีในตัวเราอ่ะมันลดเพราะว่าเขาจะมากินกินบารมีเราทให้บารมีเราลด อย่าประพฤติปล่อยทิ้งไปเนี่ยดีเหมือนด่างยางเห็นไหมดีแล้วไม่ต้องให้กลับมานะทิ้งมันไปกับสิ่งนี้ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็เททิ้งแล้วนะ walk away go have a new life make o u r s ย better happy t r l i f e